ชื่อตุ่นนะคะ ตุ่นมีธุรกิจส่วนตัวเป็นร้านดอกไม้เล็กๆอยู่แถวย่านลาดพร้าวค่ะ ช่วงเวลาตอนว่างอ่ะ ตุ่นก็จะใช้เวลาช้อปปิ้งออนไลน์ ตุ่นก็จะดูซีรีส์ มันไม่เกิดประโยชน์กับเราเลย เราเสียเวลาไปเปล่าๆนะคะ ก็เลยอยากจะหางานอะไรที่จะมาเสริม อยากก็เลยอยากที่จะทำออนไลน์อะค่ะ แต่ว่าสินค้ามันต้องโอเคป่ะ สินค้ามันต้องดี แล้วเราทำไม่เป็นน่ะ เขาจะสอนเราป่ะ ก็เสียเวลาเนี่ย ก็รอไป มันยังไม่มีเข้ามาให้เราถูกใจเลยอะ ไปจนวันหนึ่งค่ะ Butterfly ค่ะ ตุ่นก็คลิกเข้าไปดู เข้าไปดูแล้วก็มันก็ติดตามากๆเลยค่ะ ที่เขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปเรียน คุณไม่ต้องเอ่อสต็อกสินค้า เออ ตุ่นก็ชอบอะ มันตรงใจอะ ก็เลยลงทะเบียนเข้าไป ลงทะเบียนเข้าไป แล้วเขาก็จะมีโค้ดมาถามเราคุยกับเรา เราก็เลยสมัครเลย เขาบอกว่าสมัครครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวตลอดชีพ ตุ่นก็โอนเงินให้เขาเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตุ่นเคยใช้เงินน่ะไปอย่างอื่นที่มันไร้สาระแล้วไม่เกิดประโยชน์กลับคืนมา ตุ่นก็เลยโอนเงินเลยอะลองสักตั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะ เฮ้ย เขาจะโกงเราหรือเปล่าธุรกิจนี้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ พอเราลงทะเบียนโอนเงินเรียบร้อยแล้วอะ เขามีคอร์สการเรียนส่งมาให้เราทางโทรศัพท์ค่ะ เป็นเว็บไซต์นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าวันแรกคุณต้องเรียนอะไร วันที่สอง สาม สี่ คุณต้องเรียนอะไร จากที่ตุ่นไม่เป็นเลยอะค่ะ ตุ่นก็มาเรียน เฮ้ย พอเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมากๆอะ มันดีมากอะ ทำไมเขาสอนดีขนาดนี้ ทำไมตุ่นเพิ่งมาเจออะนะ พอเรียนไปสักพักหนึ่งวันที่สองอะ ตุ่นได้สินค้า โอ้ย ธุรกิจนี้มันไม่โกง มันไม่โกงเราอะ แล้วอะไรรู้ป่ะ เรียนเรียนไปมันจะมีคอร์สเสริมให้เราตลอดเวลาเลย จะมีห้องเรียนห้องปิดน่ะ ให้เราเข้าไปแล้วเข้าไปเรียน เข้าไปเรียน เรียนเป็นกลุ่ม เรียนเป็นทีม ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะ จากที่ลงทะเบียนครั้งเดียวแล้วได้เรียนฟรีอ่ะ ทุกอย่างเรียนฟรีหมดเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตุ่นมีความมั่นใจมากๆเลยค่ะ จากการที่ตุ่นไม่เคยเรียนไม่กล้านะคะ ตุ่นอัดคลิปเป็น ตุ่นกล้าสื่อสาร กล้าที่จะคุยกับคน มีความมั่นใจในธุรกิจมากๆ สินค้าก็สุดยอดมากๆนะคะ ตุ่นใช้แล้วอะ สินค้าเนี่ยมีใบรับรอง มีรางวัลการันตีมากมาย ตุ่นเลยแบบว่า เออ ตุ่นทุ่มใจทุ่มเทให้กับงานนี้เลยนะคะ จากที่ตุ่นนะคะ เข้าตุ่นมั่นใจเหลือเกินนะคะ ว่าธุรกิจเนี้ยจะทำให้ตุ่นมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ตุ่นสามารถอยู่กับเขาได้นานๆตลอดไปด้วย